บทที่สองร้อยหนึ่ง การลอบสังหารในตอนกลางคืน แต่แม้ว่าเขาจะกินยาวิเศษและปรับปรุงการฝึกฝนของเขา คุณจะรู้ได้อย่างไรว่ามันเป็นความจริง ถังหยูถามด้วยรอยยิ้มขณะกอดเสี่ยวไป ชายคนนั้นมองไปที่สภาพแวดล้อมโดยรอบ และกระซิบวิทยาศาสตร์อย่างระมัดระวังในหูของถังหยูว่า มีหลายครอบครัวที่เตรียมที่จะรวมตัวกันเพื่อต่อต้านถังหยู และเมื่อพวกเขาฆ่าถังหยูได้สำเร็จด้วยการลอบโจมตี พวกเขาจะรู้ในเวลานั้นหรือไม่ หากความแข็งแกร่งของทังยูนั้นไม่จริงคาดว่าครอบครัวที่รวมตัวกันจะประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดาย หากความแข็งแกร่งของทังยูเป็นจริงครอบครัวที่เป็นปึกแผ่นเหล่านั้นก็จะประสบปัญหา ดังนั้นความแข็งแกร่งของทังยูจริงหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับพันธมิตรของตระกูลใหญ่หลายตระกูลภายในไม่กี่วัน อย่างไรก็ตามหลายคนยังไม่เชื่อว่าความแข็งแกร่งของทังยูมีจริงดังนั้นจึงมีปรากฏการณ์ด้านเดียวในด้านของปลอม ทังยูเม้มมุมริมฝีปากของเขาเมื่อมองดูโอกาสเขาก็รู้สึกดีขึ้น ตอนนี้พลังเกือบทั้งหมดของทวีปธงเทียนอยู่ที่นี่แล้ว และโอกาสก็สูงมากหากเขาชนะภายในเวลานั้นกระเป๋าเงินของเขาอาจจะโป่งขึ้นในไม่ช้า และนิ้วทองของเขาก็มีหินวิญญาณมากมายให้ดูดซับ ทังยูซึ่งมีอารมณ์ดีหยิบหินวิญญาณออกมาโดยตรงสิบพันล้านก้อนแล้วกดทับเหล่านี้คือหินวิญญาณทั้งหมดที่เขามีอยู่ในปัจจุบัน ฉันจริงจัง ทังยูพูดเบาๆ ศิลาวิญญาณหนึ่งหมื่นล้านก้อน ฝูงชนโดยรอบ ทุกคนเบิกตากว้างด้วยความตกใจสงสัยว่าบุคคลนี้เป็นคนโง่หรือไม่ คุณจะระงับความจริงได้อย่างไร ชายหนุ่มที่สอนการเผยแพร่วิทยาศาสตร์ของทังยูก่อนที่จะดึงทังยูอย่างรวดเร็วและพูดว่าการฝึกฝนของทังยูเป็นของปลอมอย่างแน่นอนหากคุณระงับความจริงนับหมื่นล้านในคราวเดียว ฉันเกรงว่าคุณจะสูญเสียแม้แต่กางเกงของคุณ ซื้อแล้วปล่อยไว้จะไม่คืนเงิน คนในคาสิโนพูดทันที ฉันจะไม่คืนเงิน ทังยูอารมณ์ดีเมื่อนึกถึงเงินในอนาคต เขาไม่สนใจสายตาและการจ้องมองของทุกคน และเดินออกจากคาสิโนโดยตรง หลังจากออกจากคาสิโนทังยูก็เดินตรงกลับห้าวันต่อมาในคืนที่มืดมนและมีพายุในที่สุดทังยูก็รอร่างลึกลับของครอบครัวร่วม ในการลอบสังหารครั้งนี้ผู้เข้าร่วมจะไม่ทำเองแต่พวกเขายังคงมีผู้ฝึกฝนที่มีระดับการฝึกฝนสูงสุดจากครอบครัวของพวกเขาเอง ในตอนกลางคืนมีคนทั้งหมด ยี่สิบ คนในทีมร่วมนี้ จากซ้ายไปขวาพวกเขามาที่คฤหาสน์ของทังยูในย่านชานเมืองด้วยความเร็วที่รวดเร็ว ในเวลานี้คฤหาสน์ก็มืดสนิทแล้วพร้อมด้วยเสียงลมราวกับเสียงผี น่ากลัวมากแต่ผู้ฝึกตนกลับไม่กลัวสิ่งนี้ ทุกคนต่างมองหน้ากันแล้วกระโดดเข้าไปในกำแพงไปทางคฤหาสน์ห้องนอนใหญ่บินหนีไปในฐานะเจ้าของคฤหาสน์แห่งนี้ทังยูจะอาศัยอยู่ในห้องนอนใหญ่อย่างแน่นอน นี่คือเสียงสะท้อนของทุกคน น่าเสียดายที่ก่อนที่พวกเขาจะรีบไปที่ลานหลัก ทันใดนั้นลานอันมืดมิดก็สว่างไสว และเทียนที่อยู่รอบๆก็ถูกจุดขึ้นทันทีทังยูนั่งอยู่ที่ลานบ้านด้วยใบหน้าที่ผ่อนคลาย เหล่ตาฟีนิกซ์คู่หนึ่งและจ้องมองอย่างสบายๆในหมู่พวกเขาเสี่ยวปานยืนอยู่ข้างหลังเขาด้วยท่าทางที่ประพฤติดี เต็มไปด้วยท่าทางอาฆาตพยาบาทพร้อมด้วยสีหน้าที่น่าสะพรึงกลัว เจ้ามนุษย์ผู้น่ารังเกียจกล้าที่จะลอบโจมตี มันไร้ยางอาย เสี่ยวปันพูดด้วยความโกรธ ทังหยูหรี่ตาฟีนิกซ์ของเธอแล้วพูดด้วยรอยยิ้มว่าจะไร้ยางอายอะไรล่ะคุณต้องรู้ว่าคนหน้าซื่อใจคดเหล่านี้ไม่ชอบมีหน้า ถ้าอย่างนั้นพวกเขาก็ต้องตายกันหมด เสี่ยวปันกล่าวอย่างรุนแรง ฆ่าพวกเขาทีหลัง ถังหยูพูดเบาๆ ทุกคน เมื่อฟังการสนทนาระหว่างนายกับคนรับใช้ ทุกคนก็กระตุกมุมปากและหนึ่งในนั้นก็อดไม่ได้ที่จะพูดว่า ถังหยูคุณหยิ่งเกินไป จริงหรือ ถังหยูเลิกคิ้วและพูดด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าว่า นั่นเพราะฉันมีทุนให้หยิ่งผยอง ถ้าคุณมีทุนให้หยิ่งผยองคุณก็หยิ่งได้เท่าที่คุณต้องการ คุณมีไหม คนนี้ ถังหยูคุณกำลังสร้างศัตรูให้กับทั้งทวีปตงเทียน อีกคอนอดไม่ได้ที่จะพูด ถังหยูยิ้มแล้วพูดว่า แล้วไงล่ะคุณไม่สามารถเอาชนะฉันได้คุณเอาชนะฉันได้ไหม คนนั้น ถังหยูคุณหยิ่งมากคุณไม่ได้จริงจังกับทวีปทงเทียนทั้งหมด และคุณสมควรได้รับการโจมตีร่วมกันจากครอบครัวของเรา มีคนคนหนึ่งพบข้อแก้ตัวสำหรับการโจมตีร่วมกันในคืนนี้ พูดอย่างเย็นชาพูดอย่างอาฆาตพยาบาท จริงหรือ ถังหยูยังคงดูสงบแม้แต่มุมริมฝีปากของเขาก็เม้มเล็กน้อย และมีรอยยิ้มจางๆ บนใบหน้าของเขา ถ้าอย่างนั้นพวกคุณลุยเลย ทัศนคตินี้ช่างเย่อหยิ่งและทำให้ผู้คนขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน ในเมื่อเจ้าไม่กินขนมปังปิ้งและดื่มไวน์ชั้นดี อย่าตำหนิพวกเราที่ไร้ความปราณี คนหนึ่งพูดเสียงดัง ข้า คนเหล่านี้โจมตีทังยูทันทีรัศมีการสังหารของพวกเขาแข็งแกร่งมากในคืนที่มืดมิด และแข็งแกร่งกว่าตอนกลางคืนด้วยซ้ำ บ้านน้อย ทังยูโทรมาดวงตาของเขามืดลง ไป คำราม บันน้อยคำรามขึ้นไปบนท้องฟ้าทันที จากนั้นจึงเปลี่ยนกลับเป็นร่างหลักอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นหมาป่าลายเลือดขนาดใหญ่ ผมบนร่างกายของเขาเป็นสีเทามีจุดเลือด และยาวสองเมตรซ้ายและขวามีความสูงเกือบสามเมตร และดูสง่างามและน่ากลัว หมาป่าสีเทาเปื้อนเลือด มันเป็นหมาป่าเปื้อนเลือดจริงๆเหรอ มันยังเป็นหมาป่าเปื้อนเลือดที่โตเต็มวัยแล้ว ทันใดนั้นเสียงที่ประหลาดใจของฝูงชนก็ดังขึ้น ไม่มีใครคิดว่าข้างๆทังยูมีหมาป่าลายเลือดที่โตเต็มวัยซึ่งมีการฝึกฝนถึงจุดสูงสุดที่ระดับสิบ และไม่น่าเชื่อว่าหมาป่าลายเลือดที่ทรงพลังเช่นนี้จะรับใช้ทังยูในฐานะเจ้านายของเขา ทุกคนต่างประหลาดใจแต่ลิตเติ้ลสปอตไม่ได้ให้เวลาพวกเขามากเกินไปในการแปลกใจ เขากระโดดเข้าไปในฝูงชนและเริ่มสังหารทุกทิศทาง ทั้งครอบครัวก็ได้ยินเช่นกัน ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา พี่ฮวงไม่ต้องกังวลหากพวกเขาจำนวนมากไปฆ่าถังอยู่พวกเขาจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน มันจะสำเร็จอย่างแน่นอน ครอบครัวใหญ่ที่เป็นปึกแผ่นก็นั่งรอกันอย่างใจจดใจจ่อ คืนนี้ถูกกำหนดให้เป็นคืนนอนไม่หลับ เสี่ยวปันอยากกินคน ถังอยู่เห็นว่าเสี่ยวปันเปิดปากที่เปื้อนเลือดของเขาและอยากจะกินคน เขาจึงขมวดคิ้วและพูดอย่างเฉียบแหลมว่า เจ้าจะกินคนที่น่าขยะแขยงเช่นนี้ได้ คราวหน้าอย่าให้ข้าเข้าไปในสนามอีก แบนเนอร์ตัวน้อยคร่ำครวญแล้วล้มเลิกความคิดเรื่องการกินเนื้อคน มนุษย์เหล่านี้ล้วนเป็นผู้ปลูกฝัง และการกินพวกมันจะดีต่อสัตว์ประหลาดของพวกเขามาก แต่แบนเนอร์น้อยยังคงปฏิบัติตามคำสั่งของอาจารย์และไม่กินคอนอ ไม่จำเป็นต้องใช้ความพยายามมากนักสำหรับคนมากกว่า ยี่สิบ คนในการฆ่าหมาป่าลายเลือดแม้ว่าระดับพลังยุทธของเสี่ยวบันจะสูงเพียงพอ แต่ก็มีมนุษย์เพียงพอและผู้ที่สามารถถูกส่งไปฆ่าถังหยูก็ไม่มีระดับพลังยุทธในระดับสูง ต่ำต้อยก็อยู่ที่จักรพรรดิและผู้มีเกียรติ ผู้เฒ่าเหล่านั้นเป็นนักบุญแต่พวกเขาจะไม่ลดสถานะเพื่อโจมตีถังหยู มีคนจำนวนมากที่ปิดล้อมเสี่ยวป่านเพื่อฆ่าเสี่ยวป่าเพียงลำพัง และรังแกคนเพียงไม่กี่คนด้วยมากกว่านั้น เจ้าผู้ฝึกหัดชอบที่จะไร้ยางอายจริงๆ ถังหยูเห็นว่าเสี่ยวป่านถูกล้อมรอบไปด้วยทุกคน และค่อยๆทนไม่ไหวอีกต่อไปเขาหรี่ตาลงอย่างเย็นชาเขาดูถูกเหยียดหยามด้วยน้ำเสียงตะคอก คนที่ถูกปิดล้อมไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ พวกเขาเห็นทังยูนั่งอยู่ที่นั่นสบายๆและไม่ขยับและพวกเขายิ่งแน่ใจว่าฐานการเพาะปลูกของทังยูนั้นเป็นเท็จจากนั้นพวกเขาเพียงแค่ต้องฆ่าหมาป่าเปื้อนเลือดที่โตเต็มวัยแล้วทังยูก็สบายดีไม่มีการสนับสนุนแม้ว่าหมาป่าเปื้อนเลือดนี้จะเป็นสัตว์ประหลาดระดับที่สิบอยู่แล้ว แต่ก็น่าเสียดายที่ต้องฆ่ามันในตอนนี้ แต่ภายใต้สถานการณ์ปัจจุบันพวกเขาไม่สามารถรักษาหมาป่าเปื้อนเลือดนี้ได้ รัศมีการฆาตกรรมของฝูงชนนั้นน่ากลัวมากเซี่ยวบันกรีดร้องและขึ้นไปเพื่อฆ่าคนและทันใดนั้นดาบวิญญาณของใครบางคนก็แทงเข้าที่ก้นของเขาเซี่ยวบันยังเทียนกรีดร้องและตะโกนทันทีว่าคนที่เหลือทำงานร่วมกันเพื่อแทงที่คอของเซี่ยวบันและหัวใจสับออก เมื่อเห็นว่าพวกเขากำลังจะประสบความสำเร็จและปิดล้อมและสังหารหมาป่าสีเทาเปื้อนเลือดระดับที่สิบได้สำเร็จในขณะนี้ดาบเย็นเฉียบก็บินไปและดาบก็แทงทะลุบุคคลจากด้านหลังโดยตรงหัวใจของเขาปลิวไปและมีเลือดไหลออกมาจากเขาการแสดงออกของชายคนนั้นแข็งทื่อและเขาก็หันไปมองทังยูด้วยความประหลาดใจและตกใจในดวงตาของเขาไม่มีใครคิดว่าทังยูจะลงมือและกำลังจะฆ่าคนไปสิบคนความตื่นเต้นของสุดยอดหมาป่าลายเลือดทำให้พวกเขาลืมไปเลยว่าทังยูยังคงเฝ้าดูอยู่ จู่ๆร่างของชายคนนั้นก็ล้มลงและเขาไม่สามารถลุกขึ้นได้อีก เมื่อทุกคนค้นพบฉากนี้แม้ว่าพวกเขาจะประหลาดใจแต่มันก็เพียงชั่วครู่เท่านั้นและผู้คนจำนวนมากก็รีบไปหาทังยูด้วยรัศมีแห่งการฆาตกรรม ทังยูนั่งนิ่งอยู่ใต้ต้นแครปเปิลแต่แสดงความแข็งแกร่งที่น่าสะพรึงกลัว เขาใช้มือข้างเดียวและอีกมือถือสุนัขจิ้งจอกสีขาวเหมือนหิมะตัวหนึ่ง แต่มันก็เพียงพอแล้วสำหรับเขาที่จะใช้มือเดียวและมือนั้นควบคุมดาบเย็นชาที่เปลี่ยนแปลงด้วยพลังทางจิตวิญญาณดาบทีละเล่มฆ่าคนได้มากมายอย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นฉากนี้ผู้คนที่เหลือก็สะดุ้งทันทีเมื่อรู้ว่าพวกเขาทั้งหมดถูกหลอกความแข็งแกร่งของทังยูนั้นมีอยู่จริงอย่างแน่นอนและไม่มีความเท็จเขาหันหลังหนีโดยไม่ลังเล ทังยูมองไปที่ร่างที่กำลังหลบหนีของพวกเขาและพ่นลมหายใจออกมาอย่างเย็นชาทันใดนั้นดาบน้ำแข็งแถวหนึ่งก็ปรากฏขึ้นในท้องฟ้ายามค่ำคืนด้วยการโบกมือเล็กน้อยแถวดาบน้ำแข็งก็บินไปหาร่างที่หลบหนีของคนเหล่านั้นจากนั้นก็มีเสียงกรีดร้องโหยหวนในท้องฟ้ายามค่ำคืนและในที่สุดก็หยุดกระทันหัน การลอบสังหารครั้งนี้จบลงด้วยการเสียชีวิตของพวกเขาทั้งหมดโดยไม่มีความสงสัยใดๆ และในที่เกิดเหตุซึ่งมีศพมากมายเป็นฉากหลังในตอนกลางคืนมันช่างน่าสะพรึงกลัวมากราวกับหลุมศพหมู่ อาการบาดเจ็บสาหัสหรือเปล่าทังยูถามเสี่ยวปันแทนที่จะมองศพใช้ได้เสี่ยวปันกลับมาคืนร่างมนุษย์แต่เสื้อผ้าบนร่างกายของเขาเต็มไปด้วยเลือดแอลมันก็ค่อนข้างน่าตกใจเมื่อมองดูแต่เขาเป็นหมาป่าที่มีรอยเลือดและเป็นสัตว์ประหลาดความสามารถในการรักษาของสัตว์ประหลาดนั้นดีมากและเขายังมียาครอบจักรวาลที่ทังยูให้ไว้เพื่อรักษาอาการบาดเจ็บของเขาดังนั้นการบาดเจ็บเล็กน้อยนี้จึงไม่เป็นปัญหาสำหรับเซี่ยวบันเลย ทังยูพยักหน้าและพูดอย่างเย็นชาดูแลศพเหล่านี้ทีหลัง บทที่สองร้อยสองความเร็วในการสะสมเงินโยนมันออกไปแอบถามเหล่านี้คือศพของผู้ฝึกฝนระดับสูงหากพวกมันถูกโยนออกไปอย่างไม่ตั้งใจพวกมันจะดึงดูดสัตว์ประหลาดระดับต่ำมากินพวกมัน นับตั้งแต่การก่อตัวอันยิ่งใหญ่ของหุบเขาที่ไม่สามารถผ่านได้ถูกทำลายสัตว์ประหลาดมักจะโจมตีมนุษย์เรื่องแบบนี้สามารถพูดได้ว่าเกิดขึ้นบ่อยครั้งในขณะนี้ดังนั้นไม่ว่าเมืองจะมีขนาดเท่าใดก็ตามตอนนี้ก็มีผู้ฝึกหัดประจำการอยู่จุดประสงค์ของพวกเขาคือเพื่อปกป้องมนุษย์เหล่านั้นแม้ว่าพวกเขาจะดูถูกมนุษย์เหล่านั้นแต่มนุษย์ก็เป็นส่วนหนึ่งของทวีปตงเทียนเช่นกันหากไม่มีมนุษย์ทวีปตงเทียนจะไม่สามารถพัฒนาได้ดังนั้นพวกเขาจะต้องไม่ปล่อยให้สัตว์ประหลาดเหล่านั้นกินมนุษย์ทั้งหมด เมื่อมีผู้ฝึกฝนประจำการอยู่ในเมือง เหตุการณ์ของสัตว์ประหลาดที่โจมตีมนุษย์ก็น้อยลงมาก ไม่มากและตอนนี้มนุษย์จำนวนมากจะยังคงตายทุกปี แม้แต่ผู้ฝึกฝนระดับต่ำบางคนก็ยังตายมาก เพราะทุกปีจะมีกระแสสัตว์ร้ายในหุบเขาแห่งความสิ้นหวังสิ่งที่เรียกว่าฝูงสัตว์ร้ายคือสัตว์ประหลาดจำนวนมากที่วิ่งออกมาจากหุบเขาแห่งความสิ้นหวังและมุ่งหน้าตรงไปยังเมืองของมนุษย์ ไม่ว่าพวกเขาจะไปที่ไหนก็จะถูกปกคลุมไปด้วยกระดูกสีขาวซึ่งน่าสะพรึงกลัวมากแต่ไม่มีใครทำอะไรได้เพราะจะไม่มีใครตกอยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวังได้อีกต่อไปกูบูได้จัดขบวนรบขนาดใหญ่ขึ้นดังนั้นผู้ฝึกหัดเหล่านี้จึงสามารถอดทนได้เท่านั้น ถังหยูเหลือบมองศพคิดอยู่พักหนึ่งแล้วพูดว่าไม่คุณวางศพเหล่านี้ไว้ที่ประตูใจกลางเมืองแล้วยืนเฝ้าอยู่ข้างๆศพหากใครต้องการมารับศพมอบให้พวกเขา พวกเขาต้องการหินวิญญาณหนึ่งพันล้านก้อน และผู้ที่ไม่ให้พวกมันก็จะให้อาหารศพแก่สัตว์ประหลาดเหล่านั้นโดยตรง นี่เป็นวิธีที่ดี เสี่ยวปันก็มีความสุขขึ้นมาทันที ตอนนี้เขารวยมากเช่นกันและเขาต้องได้รับอิทธิพลจากถังหยู และครอบครัวใหญ่ที่ไม่ได้นอนทั้งคืนก็รอคอยอย่างใจจดใจจ่อจนถึงรุ่งสาง ทำไมยังไม่มีข่าวอะไรเลย พวกเขาไม่ได้ล้มเหลวใช่ไหม ถึงจะล้มเหลวก็ควรกลับมา ลองคิดถึงการฝึกฝนของทังยูหากพวกเขาล้มเหลวจริงๆทังยูจะปล่อยให้พวกเขากลับมามีชีวิตอีกครั้งหรือไม่ มีคนพูด ทุกคน ทุกคนรอคอยด้วยใบหน้าที่มืดมนและบรรยากาศในห้องโถงก็มืดมนมาก ในขณะนี้มีคนวิ่งเข้ามาและตะโกนด้วยความตื่นตระหนก มันไม่ดีท่านผู้เฒ่ามันไม่ดี เกิดอะไรขึ้น นอกเซ็นทรัลซิตี้ ร่างกายของพวกเขาทั้งหมดอยู่นอกเซ็นทรัลซิตี้ เมื่อได้ยินสิ่งนี้เหล่าปรมาจารย์ก็ทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วจึงบินไปด้านนอกใจกลางเมือง ใช้เวลาไม่นานสำหรับพวกเขาที่จะบินออกนอกเมือง เพราะประตูเมืองได้เปิดแล้วในขณะนี้ และมนุษย์จำนวนมากก็ออกมาพบผู้คนนอกเมืองด้วย ฉากหนึ่งแล้วผู้ดูที่มารวมตัวกันไม่ไกลหรือใกล้ก็คุยกัน และผู้เฒ่าเหล่านี้ที่บินออกไปเห็นศพเรียงรายอยู่นอกเมือง และแต่ละคนก็รู้สึกวิงเวียนศีรษะและเกือบจะตกลงมาจากกลางอากาศ คุณรู้ไหมว่าคนเหล่านี้ล้วนเป็นชนชั้นสูงในครอบครัวของพวกเขา แม้กระทั่งผู้อาวุโสแต่ตอนนี้พวกเขาถูกฆ่าตายแล้วและไม่มีใครมีชีวิตอยู่เลยถังอยู่โหดร้ายเกินไป เสี่ยวปันเห็นคนที่บินอยู่บนท้องฟ้า จึงเงยหน้าขึ้นทันทีและถามเสียงดังว่า คุณต้องการศพไหม ศพที่มีหินวิญญาณพันล้านก้อน พระสังฆราช ศพที่มีหินวิญญาณหนึ่งพันล้านก้อน ทำไมไม่คว้ามันล่ะ ฉันไม่เคยได้ยินมาก่อนนะว่าต้องใช้หินวิญญาณในการเก็บศพ ยิ่งกว่านั้นพวกคุณที่ฆ่าพวกเขายังคงมีหน้าขอหินวิญญาณจากพวกเขา อย่าไปไกลเกินไป คุณ คุณ ชายคนหนึ่งลงมาจากท้องฟ้าใบหน้าของเขามืดลงด้วยความโกรธ และเขาพูดด้วยกัดฟัน อย่าไปไกลเกินไป เสี่ยวปันพูดอย่างเย่อหยิ่ง เกิดอะไรขึ้นกับเราที่ไปไกลเกินไป มาฆ่าพวกเราถ้าคุณมีความสามารถถ้าคุณไม่มีความสามารถอย่าบังคับตัวเองที่นี่รีบไปนำหินวิญญาณศพที่มีศิลาวิญญาณหนึ่งพันล้านก้อนหากคุณไม่มอบหินวิญญาณฉันจะเลี้ยงศพเหล่านี้ให้กับสัตว์ประหลาดในอีกไม่นาน ทุกคน จิตใจที่โกรธเกรี้ยวของทุกคนเวียนหัว ใบหน้าของพวกเขามืดมนแต่พวกเขาก็ทำอะไรไม่ถูกถังอยู่สังหารอาจารย์ทั้งหมดที่พวกเขาส่งมา และไม่มีพวกเขาคนใดกลับมามีชีวิตอีกเลย นี่แสดงให้เห็นว่าการฝึกฝนของทังยูต้องเป็นของจริงพูดตามตรงโดยธรรมชาติแล้วพวกเขาไม่กล้ารุกรานถังอยู่ง่ายๆแต่มันก็ไม่คุ้มที่จะจ่ายในราคาที่สูงขนาดนี้ คนดังหลายคนเกือบหัวใจวายพวกเขาไม่คาดคิดว่าถังหยูและคนอื่นๆจะเป็นพวกอันธพาลเช่นนี้และศพก็ต้องการหินวิญญาณเพื่อมอบให้พวกเขาศิลาวิญญาณหนึ่งพันล้านก้อนคุณคิดว่าหินวิญญาณถูกลมพัดหรือเปล่า แต่เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่นำศพออกไป มีคนจากครอบครัวอยู่ในศพเหล่านี้ และพวกเขาก็ต่อสู้เพื่อครอบครัวด้วย ใจคนเย็นชาและจะมีคนทำงานเพื่อครอบครัวน้อยลง ไปเอาหินวิญญาณ ทันใดนั้นทุกคนก็สั่งประโยคนี้ หนึ่งคนที่มีหนึ่งพันล้านสิบคนที่มีสิบพันล้านยี่สิบคนที่มียี่สิบพันล้านหินวิญญาณมากกว่ายี่สิบพันล้านก้อนได้รับมาอย่างง่ายดายและเสี่ยวปานก็ยิ้มอย่างมีความสุขให้กับฝูงชนและพูดว่าคุณสามารถแอบโจมตีอีกครั้งได้ทุกเวลาเวลา ธุรกิจและธุรกรรมดังกล่าวคุ้มต้นทุนเกินไปทันใดนั้นทุกคนก็โกรธมากจนแทบจะอาเจียนเป็นเลือด แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาอาเจียนเป็นเลือดมากขึ้นนั้นยังอยู่เบื้องหลังหลังจากที่พวกเขานำศพกลับมาด้วยใบหน้าที่มืดมนผู้คนจากร้านพนันก็รีบมาที่ประตูและเจ้าของครอบครัวเหล่านี้ก็ได้เรียนรู้ว่าจริงๆแล้วมีสถานที่สำหรับวางเดิมพันในร้านพนันในใจกลางเมืองสิ่งที่น่าโมโหยิ่งกว่านั้นก็คือเพื่อสนับสนุนพวกเขาสาวกรุ่นเยาว์เหล่านี้ในครอบครัวของพวกเขาจึงวางเดิมพันไม่มากก็น้อยในบ้านการพนันตอนนี้ไม่เป็นไรพวกเขาแพ้และพวกเขาสูญเสียทั้งครอบครัวดอกจันคนที่สูญเสียเงินไม่สามารถจ่ายได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกเขาได้ยินว่าทางยูมาเก็บเงินจากการพนันด้วยตนเองและในขณะที่พวกเขากำลังรออยู่ในบ่อนพนันเจ้าของเกือบเป็นลม ตอนนี้แต่ละครอบครัวของพวกเขามีหนี้เป็นพันล้านหรือแม้กระทั่งหลายหมื่นล้านและเจ้าหนี้คือถังหยู ถังหอยูยังขอให้ผู้คนจากร้านพนันส่งข้อความถึงพวกเขาด้วยตนเองและให้เวลาพวกเขาเพียงสามวันเท่านั้นถ้าเขาไม่คืนเงินการพนันที่เป็นหนี้พวกเขาเขาก็คงเสียใจมากคุณสามารถจินตนาการผลลัพธ์ของความไม่มีความสุขของเขาได้ เมื่อคิดว่าไม่มีคนแอบโจมตีกลับมาทั้งชีวิตผู้เฒ่าเหล่านี้ก็ตัวสั่นและพวกเขาไม่กล้าลังเลอีกต่อไปพวกเขาส่งคนกลับบ้านทันทีเพื่อรับเงินคืนจากการพนันของทังยูสามวันต่อมาพวกเขาก็ส่งมอบหินวิญญาณตามที่สัญญาไว้ในเวลาเพียงไม่กี่วันทังยูมีรายได้นับแสนล้านลิ่งชีและความเร็วที่เขาสะสมเงินต้องน่าอิจฉา ยิ่งกว่านั้นหลังจากที่รู้ความแข็งแกร่งที่แท้จริงของทังยูแล้วก็ไม่มีใครกล้ายั่วยุเขาทุกครอบครัวรีบถอยออกจากใจกลางเมืองอย่างรวดเร็วหลังจากกลับมาสู่ครอบครัวพวกเขาก็ส่งคนไปค้นหาวิญญาณที่ถังยูต้องการทันทีหญ้าชั่วระยะเวลาหนึ่งทั่วทั้งทวีปธงเทียนกำลังค้นหาหญ้าจิตวิญญาณเหล่านั้นซึ่งทำให้ราคาของหญ้าวิญญาณสูงขึ้นตามไปด้วยผู้ฝึกหัดหลายคนบอกนะว่าไม่สามารถจ่ายได้อีกต่อไป ในเวลาเดียวกันถังหยูก็ออกจากคฤหาสน์ของเขาเหลือเพียงเสี่ยวป้านที่ต้องดูแลบ้านเขาเดินออกจากใจกลางเมืองเพียงลำพังโดยมีเสี่ยวไปอยู่ในอ้อมแขนและพบกับจิน เหวยซวนโดยไม่คาดคิดระหว่างทางถังหยูไม่ได้คิดมากเมื่อเขาออกจากใจกลางเมืองเขาอุ้มเสี่ยวไปขณะเดินไปตามภูเขาและแม่น้ำขณะที่เขาพักผ่อนอยู่ในป่าไผ่เขาเห็นรถม้าสุดหรูคันหนึ่งแล่นผ่านเขาไปอย่างช้าๆเสียงของจินเว่ยเสวียนดังออกมา ถังหยูเลิกคิ้วแล้วเรียกจินเว่ยซวนจู่ๆจินเหวยซวนก็เปิดม่านด้วยความประหลาดใจถังหยู ทั้งสองมองหน้ากันจินเวยฉวนได้ส่งแม่ของทังยูมาที่นี่เมื่อไม่กี่วันก่อนและทังยูก็ให้เขาอยู่ในคฤหาสน์สภาพจิตใจของแม่ของเขาไม่ค่อยดีนักและเธอต้องทนทุกข์ทรมานมากมายในครอบครัวถังในช่วงหลายปีที่ผ่านมาอย่าไปชุมนุมกันถ้าไม่ใช่เพราะเธอเป็นภรรยาของบ้านหลังใหญ่เธอคงตายไปนานแล้ว แต่แม้แต่ภรรยาของบ้านหลังใหญ่ก็คงไม่ได้รับการปฏิบัติที่ดีในครอบครัวถังถ้าสามีของเธอไม่ชอบหลังจากที่แม่และลูกชายกลับมาพบกันอีกครั้งในครั้งนี้ถังอยู่ก็บอกแม่ของเขาเกี่ยวกับเสี่ยวไปและแม่ของเขาโดยธรรมชาติเธอให้การสนับสนุนอย่างมากและลูกชายของเธอก็ทำได้หรือทำให้เธอมีความสุขมากแล้วส่วนคนที่เธอชอบเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงตอนนี้ไม่สำคัญแล้ว จินเหวยซวนขอให้ผู้คนหยุดรถม้าและถามด้วยความประหลาดใจว่าคุณออกจากใจกลางเมืองจริงๆหรือ อะไรนะฉันไม่สามารถออกจากใจกลางเมืองได้หรือถังหยูถามไม่แน่นอนฉันแค่ไม่คาดคิดว่าถ้าคนเหล่านั้นรู้ว่าคุณออกจากใจกลางเมืองแล้วพวกเขาทั้งหมดจะกลัวที่จะฉี่ห้าห้าจินเหวยซวนหัวเราะออกมาดังๆขณะที่เขาพูดคนที่เขาพูดถึงโดยธรรมชาติแล้วเป็นผู้ปลูกฝังพลังครอบครัวผู้ยิ่งใหญ่ ถังหยูเปลี่ยนเป็นเย็นชาอย่างเฉยเมย และส่งเนื้อย่างชิ้นหนึ่งให้เสี่ยวไปด้วยใบมีด เสี่ยวไปนอนหลับมากขึ้นเรื่อยๆในช่วงนี้โดยพื้นฐานแล้วนอนหลับทั้งวันซึ่งเกี่ยวข้องกับวิญญาณดึกดำบรรพ์ของเขา มีความสัมพันธ์ที่สำคัญระหว่างการบาดเจ็บ หากเสี่ยวไปไม่สามารถรักษาให้หายได้โดยเร็วที่สุด เสี่ยวไปจะเข้าสู่สภาวะหลับลึก และจะรักษาได้ยากยิ่งขึ้นเมื่อถึงตอนนั้น ดวงตาของถังหยูเฟิงมีแววตาเศร้าหมอง และเธอก็ใช้นิ้วลูบขนนุ่มๆของเสี่ยวไปเบาๆ จินเวฉวนนั่งลงทันทีและมองไปที่เหตุการณ์แล้วถามว่า สมุนไพรวิญญาณทั้งหมดที่คุณพบสามารถรักษาเสี่ยวไปได้หรือไม่ ถังหยูพยักหน้า ใช่ ไม่ต้องกังวลฉันได้สั่งไปแล้วว่าสมาชิกทุกคนในกลุ่มปีศาจของฉันจะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อช่วยคุณค้นหาสมุนไพรจิตวิญญาณเหล่านั้นภายในปีนี้ จินเวฉวนพูดอย่างจริงจังนั่นคือสมุนไพรทางจิตวิญญาณเหล่านั้นหายากเกินไป มันไม่ง่ายเลยที่จะรวมตัวกัน ขอบคุณ ถังหยูกล่าว จินเวฉวนโบกมือและเฝ้าดูทังยูหยิบไวน์วิญญาณออกมากลิ่นของไวน์แรงมากจนเขาอดไม่ได้ที่จะกลืนน้ำลายเต็มปาก ในที่สุดเขาก็รู้ว่าเหตุใดไวน์วิญญาณของทังยูจึงถูกประมูลในราคาที่สูงเช่นนี้ มันคุ้มค่ามาก จินเวฉวนซื้อเหยือกหนึ่งร้อยใบจากทังยูเมื่อห้าปีที่แล้วหลังจากดื่มไปแล้วครั้งหนึ่งเขาก็ไม่สามารถดื่มไวน์วิญญาณอื่นได้อีกต่อไป มันจืดชืดไม่ต้องพูดถึงว่าไม่อร่อยและมีพลังทางจิตวิญญาณไม่เพียงพอ ดังนั้นเขาจึงดื่มมันเท่าที่จำเป็นเป็นเวลาห้าปี แต่ไวน์จิตวิญญาณนับร้อยหม้อก็หมดไปอย่างรวดเร็ว ตอนนี้เมื่อได้กลิ่นหอมของไวน์ในอากาศจินเวฉวนกลืนเอสพิษแล้วถามว่าคุณยังมีไวน์วิญญาณอยู่ไหม ขายให้ฉันเพิ่มอีกหน่อย ทังหยูเหลือบมองเขาและพยักหน้าครู่หนึ่ง เอาล่ะเพื่อเป็นการขอบคุณที่ช่วยฉันค้นหาหญ้าวิญญาณ เรามาจ่ายราคาก่อนหน้านี้กันเถอะ ตกลง จินเหวยซวนดีใจมากเมื่อเขาได้ยินคำพูด ถ้าอย่างนั้นขอเพิ่มอีกร้อยหม้อให้ฉัน ไม่สิยังมีหนึ่งพันหม้อหมื่นหม้อ